สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เจี๊ยบจะมาชวนทำพวงมาลัยข้อพระกรใหญ่ค่ะ เป็นพวงสีแดงนะคะ งานดอกมะลิจากกระดาษสาค่ะ มะลิหอมจากกระดาษสานะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเข้าช่อเอื้องก่อนค่ะ เช่นเดิมค่ะ เราจะเตรียม ก้านดอกมะลินะคะ เป็นก้านแบบนี้นะคะ เป็นดอกมะลิจากกระดาษสาแบบนี้นะคะ ต่อก้านโดยใช้ฟอราเทปต่อก้านนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ จะทำการเข้าช่อเอื้องก่อนค่ะ โดยที่นะคะก็จะ ทำ ตูมนะคะ มีดอกตูม ดอกแย้มนะคะ ไล่ลำดับมาค่ะ เหมือนเดิมนะคะ การเข้าช่อเอื้องนะคะ ช่อเอื้องของเราจะเป็นช่อเอื้องสองด้านนะคะ ช่อเอื้องสองด้านเนาะ สีแดง สีแดงสดสวยค่ะ นะคะ อันนี้คือพวงมาลัยที่เราเตรียมร้อยไว้แล้วนะคะ เตรียมร้อยไว้แล้วนะคะ จากดอกมะลิค่ะ จากดอกมะลิหอมกระดาษสานะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือพวงที่เรา เข้าพวงไว้แล้วนะคะ ร้อยเข้าพวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้คือกำลังเข้าช่อเอื้องนะคะ ไล่ลำดับเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือใช้ ดอกมะลินะคะ ต่อก้านนะคะ เป็นดอกแซมเนาะ ไล่ลำดับลงมานะคะ ไล่ลำดับลงมานะคะ จากดอกตูมค่ะ ดอกตูม1ชั้น2ชั้น แล้วก็ดอกแย้มนะคะ เดี๋ยววันนี้ความพิเศษของพวงนะคะ เราจะรัดข้อนะคะ เราจะรัดข้อ ใช้มาลัยซีกเล็กๆนะคะ รัดข้อพวงข้อพระกรนะคะ ทำช่อเอื้องค่ะ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการทำช่อเอื้องนะคะ เราจะแซมด้วยดอกบลอสซัมนะคะ เป็นบลอสซัมแบบนี้นะคะ วันนี้เจี๊ยบเลือกใช้ ขอเลือกใช้เป็นบลอสซัมแบบนี้นะคะ บลอสซัมปลายเรียวนะคะ ปลายเรียวเพรียวนะคะ ปกติเราจะใช้ตัวกลมเนาะ แต่วันนี้ขอใช้นะคะ เจี๊ยบเลือกใช้แบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความอ่อนช้อยนะคะ ให้กับตัวพวงนะคะ เพราะว่าสีแดงจะเป็นสีที่ค่อนข้างสดเนาะ เป็นสีค่อนข้างสดนะคะ ดูความเข้มนะคะของสีนะคะ แต่ทีนี้ เจี๊ยบมีความคิดว่าควรจะ ใช้บลอสซัมค่ะ เป็นตัวเบรกความเข้มนิดนึงนะคะ เพื่อความอ่อนช้อยนะคะของพวงนะคะ ก็เลยเลือกใช้บลอสซัมตัวเพรียวค่ะ ตัวปลายกลีบนะคะ ปลายกลีบของตัวดอกจะเพรียวๆนะคะ อันนี้คือช่อเอื้องค่ะ ช่อเอื้องนะคะ ตอนนี้เราทำช่อเอื้องได้หนึ่งด้านแล้วนะคะ อันนี้นะคะ พอเราได้ช่อ เอื้องหนึ่งด้านแล้วเนาะ เราก็จะดัดนะคะ ดัดแล้วก็จัด ด้านนี้จะเป็นด้านขวานะคะ เป็นด้านขวา ก็จะดัดนะคะ ดัดให้เข้ารูปอะค่ะ แบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมีรัดข้อนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะย่อขนาดของตัวช่อเอื้องลงมานิดนึงเพื่อให้ไม่ตัวของช่อเอื้องอะค่ะ ไม่ไปบังทับนะคะ ไม่ไปบังทับ บังความสวยของตัวรัดข้อด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ เราจะย่อนะคะ เราจะย่อลงมาเล็กนิดนึงค่ะ แต่ไม่เยอะนะคะ อาจจะลดทอนจำนวนดอกลงนิดหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ ดูค่ะ วิธีการเข้าช่อเอื้องนะคะ จับ ดอกตูมนะคะ ไล่ลำดับมาเลยค่ะ สักสามก้านนะคะ สัก3ดอก 1 2 3ค่ะ แล้วก็ไล่ดอกตูมมาค่ะ ดอกตูม1ชั้น ดอกตูม1ชั้นมาเลยค่ะ จับให้มีความสมดุลนะคะ ลองดูระดับค่ะ แซมด้วยดอกมะลิค่ะ แซมด้วยดอกมะลิตูมนะคะ แซมด้วยมะลิตูมเนาะ ต่อไปก็จะเป็นกำลังใส่นะคะกำลังวางนะคะ เป็นดอกตูม2ชั้นค่ะ ดอกตูม2ชั้นนะคะ สีแดงสวยมากค่ะ สีแดงสวยมากนะคะ สีแดงเขาจะมีความเด่นเนาะเขามีความเด่นความสดนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะเบรกนะคะ ให้เขามีความอ่อนช้อยขึ้น โดยที่อย่างที่เจ๊บอกตะกี้นะคะ เราจะเลือกใช้ blossom นะคะซากุระ blossom ที่เป็นปลายเพรียวๆนิดนึงนะคะ เพื่อเบรกความเข้มของตัวดอกนะคะ ให้เขามีความอ่อนช้อยนะคะ มันจะไม่เหมือนกับพวกสีชมพูพาสเทล สีม่วงพาสเทลนะคะ หรือจะเป็นสีฟ้าพาสเทลอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเขาจะมีความอ่อนช้อยอยู่แล้วในตัวสีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายต่อการเข้าช่อนะคะ ทีนี้มันเป็นสีแดงเนี่ย พอเป็นสีแดงปั๊บนะคะ เราต้องการความอ่อนช้อยของตัวพวงมาลัย เราจะเบรกเขาด้วย ดอกบลอสซัมค่ะ โดยที่เราเลือกใช้ กลีบปลายเพรียวนะคะ จุดเล็กๆน้อยๆนะคะ จุดเล็กๆน้อยๆเราไม่ควรมองข้ามเนาะ เราไม่ควรมองข้ามนะคะ ใส่ไล่ลำดับมาเลยค่ะ ตั้งแต่ดอกตูมมะลินะคะ 1 2 3 ก้านนะคะ 3 ก้าน ตูมกุหลาบนะคะ 1 ชั้น 2 ชั้น แย้ม 3 ชั้นค่ะ ไล่ลำดับมาเลยนะคะ ไล่ลำดับมาเลย ดูความสมดุลด้วยนะคะ ดูความสมดุลนะคะ ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ลองกะดูค่ะ ตรงนี้ไม่ซีเรียสไม่ fix นะคะ ตรงนี้เราจะไม่ fix เนาะ ก็คือดูความสวยงามเป็นหลักค่ะ แล้วก็ความสมดุลนะคะ พันด้วยฟอราเทปจับแน่นนิดนึงนะคะ สังเกตนะคะ สังเกตการจับมือจะค่อนข้างแน่นนะคะ เพื่อไม่ให้เขาหลุดนะคะ เวลาเราเข้าพวงเนาะ เพื่อไม่ให้หลุดนะคะ อยู่ได้นานเท่านานนะคะ พวงมาลัยจากดอกมะลิ พวงมาลัยดอกมะลิจากกระดาษสานะคะ ดอกมะลิหอมจากกระดาษสาอยู่ได้ตราบนานเท่านานนะคะ เท่าที่เราจะใช้งานนะคะ จะอยู่คงสภาพแบบนี้นะคะ ชุดนี้นะคะจะบรรจุพร้อมกับกล่องกระดาษสานะคะ กล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนที่ทำเสร็จแล้วเจี๊ยบจะ วางให้ดูนะคะ วางให้ดูในกล่องเนาะ นี้ค่ะ เข้าช่อไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงการมัดช่อรวมแล้วค่ะ การเข้าช่อรวมนะคะ เอาสองด้านค่ะ หลังจากที่จัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จัดเสร็จเรียบร้อย เอาสองด้าน ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ จับมารวมกันก่อน นะคะ จับมารวมกันก่อนค่ะ จับมารวมกัน จับแน่นๆนิดนึงนะคะ โดยที่เราจะพันนะคะ พันให้เรียบร้อย นะคะ พันให้เรียบร้อย ใช้ฟอราเทปพันเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ พันเก็บนะคะ เอาสองช่อสองด้านมารวมกัน จับแน่นนิดนึงนะคะ ใช้ฟอราเทปนะคะ ใช้ฟอราเทป พันแน่น พันเก็บรายละเอียดนะคะ เข้าดอกกุหลาบตรงกลางนะคะ เป็นดอกใหญ่ตรงกลางเนาะ อันนี้เราจะได้ตัวช่อเอื้องแล้วนะคะ ช่อเอื้องแบบนี้เนาะ มัดรวมกันนะคะ เก็บรายละเอียดด้านหลังเรียบร้อยค่ะ เก็บรายละเอียดด้านหลังนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวของช่อเอื้องสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ จะมีความอ่อนช้อยขึ้นเนาะ เพราะสีเขาจะเป็นสีที่สดนะคะ สีที่สดแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นสีที่หนักแน่นนิดนึงสีแดงนะคะ ทีนี้เราจะให้อารมณ์ความรู้สึกที่ความอ่อนช้อยก็คือตัวเบรกด้วยเนี่ยค่ะ ตัวบลอสซัมปลายเพรียว แล้วก็ตัวของ ดอกมะลิแซมช่อแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาเตรียมพวงค่ะ เตรียมพวงนะคะ เตรียมพวงมาลัยที่เราร้อยเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราร้อยไว้เนาะ เราต้องทำให้พวงอะค่ะ กระชับนิดนึงนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่นนิดนึงนะคะ จับเข้าพวงดีๆค่ะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ให้ลงล็อกรอยต่อของพวงนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงให้แน่นนิดนึงนะคะ ดึงให้แน่นนิดนึงนะคะ จะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ แบบนี้นะคะ เราได้ตัวพวงแล้วนะคะข้อพระกรใหญ่นะคะ ได้ตัวพวงแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมรัดข้อค่ะ รัดข้อพระกรนะคะ เราจะรัดด้านบนนะคะ เราจะรัดพวงด้านบนนะคะ เตรียมรัดข้อพระกรนะคะ เตรียมรัดข้อนะคะ เป็นมาลัยซีกนะคะทำมาลัยซีกให้พอดีนะคะ ความยาวค่ะ ให้พอดีกับตัวพวงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มัดค่ะ เราจะรัดข้อด้านบนนะคะ ด้านบนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดช่อเอื้องด้านนี้นะคะ แล้วก็มีอุบะเนาะ แบบนี้นะคะ มัดแน่นนิดนึงนะคะ จับแน่นนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ จับแน่นนิดนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ ตัวพวงแล้วก็รัดข้อด้านบนนะคะ รัดข้อด้านบนเนาะ นะคะ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ของพวงมาลัยข้อพระกรใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวพวงแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำตัวอุบะนะคะ เราได้ช่อเอื้องแล้วเนาะ ก็กำลังจะทำตัวอุบะนะคะ เป็นอุบะ ผู้นะคะ เป็นอุบะผู้เนาะ ก็จะใช้ อยู่ทั้งหมด 15 ดอกตูมกุหลาบตูมแบบนี้นะคะ กำลังทำการตัดลวดนะคะ ตัดลวดที่เราเข้าดอกกุหลาบไว้อะค่ะ แบบนี้เนาะ ตัดนะคะ กุหลาบแบบนี้นะคะ เราใช้ทำอุบะเนาะ ก็ตัดก้านออกเลยค่ะ ตัดก้านออกเลยนะคะ การทำอุบะนะคะ ก็จะเป็นอุบะผู้ ใช้ทั้งหมดอยู่ 15 เส้นนะคะ ใช้ทั้งหมดอยู่ 15 เส้น เรียงตัวของดอกตูมมะลินะคะ จะใช้ 9 ดอก 7 ดอก แล้วก็ 5 ดอกนะคะ จะเป็นอุบะผู้นะคะ 9 ดอก 1 เส้น 7 ดอก 5 เส้น 9 เส้นค่ะ ขอโทษค่ะ 9 ดอก 9 ดอก 1 เส้นนะคะ 5 ดอก 7 ดอก 5 เส้น 5 ดอก 9 เส้นค่ะ เริ่มงงๆนะคะ เอาใหม่นะคะ 9 ดอก 1 เส้น 7 ดอก 5 เส้น แล้วก็ 5 ดอก 9 เส้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวอุบะนะคะ ตัวอุบะผู้เนาะ ตอนนี้เราจะทำการตัดนะคะ ตัดก้านดอกมะลินะคะ ให้พอดีค่ะ ไม่สั้นและก็ไม่ยาวเกินไป เพื่อที่จะเตรียมทำตัวอุบะค่ะ เนาะ ตัดไว้แบบนี้นะคะ ประมาณขนาดนี้เนาะ ดอกมะลินะคะ มะลิหอมกระดาษสาค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ อันนี้คือกุหลาบทำอุบะนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะทำการตัดเนาะ ตัดเตรียมจำนวนดอกนะคะไว้นะคะจนครบนะคะ เราเช็คแล้วนะคะอันนี้นับเนาะจะต้องใช้อยู่ทั้งหมด119ดอกนะคะ119ดอกก็คือแยกเป็น เส้น9ดอก1เส้นนะคะแล้วก็เส้นที่ใช้ดอกมะลิ7ดอก อยู่5เส้นนะคะแล้วก็5ดอกอยู่9เส้นทั้งหมด15เส้นค่ะจำนวนดอก119ดอกนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะตัดจนครบนะคะเราก็จะจัดแบ่งไว้แบบนี้เนาะ แบบแบ่งไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวตัดเสร็จปั๊บเราก็จะทำการร้อยอุบะค่ะ โดยที่ใช้ ดอกกุหลาบจากกระดาษสาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ร้อยเป็นอุบะพวงมาลัยค่ะ เตรียมตัดเส้นได้นะคะ เตรียมตัดเส้นได้สำหรับการร้อยอุบะค่ะ15เส้นทั้งหมดนะคะ ให้พอประมาณเนาะไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปอย่าสั้นเกินนะคะเพราะเดี๋ยวเรามัดมันจะลำบากนะคะ มันจะลำบากตอนที่เรามัดเข้าพวงเนาะแบบนี้นะคะ ตัดให้ครบ15เส้นค่ะ ต่อไปขั้นตอนนี้นะคะเรากำลังจะเริ่มร้อยอุบะค่ะ ตัดดอกมะลิเสร็จแล้วนะคะ ร้อยอุบะได้เลยค่ะ เราจะใช้เข็มเย็บผ้านะคะธรรมดาเนี่ยค่ะแต่เบอร์ใหญ่นิดนึงก็ได้ค่ะแล้วแต่ถนัดนะคะถ้าว่าถนัดเป็นเข็มร้อยมาลัยก็ได้นะคะ ก็ร้อยอุบะนะคะเริ่มร้อยอุบะเนาะ แบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นอุบะพู่นะคะโดยที่ปลายของอุบะนะคะเราจะใส่เป็น มะลิแบบนี้สองดอกนะคะแล้วก็จะตามด้วยดอกกุหลาบแบบนี้นะคะวางเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นพู่ค่ะ2ดอกก็พอเนาะแบบนี้นะคะถ้า3ดอกก็จะยาวไป ถ้า3ดอกมันจะยาวไปนะคะแต่ว่าถ้าชอบแบบยาวๆก็ได้นะคะแล้วแต่เนาะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนก็ได้ค่ะว่า2กับ3ดอกนะคะเดี๋ยวลองเทียบให้ดูค่ะ ลองเทียบกันดูเนาะว่าอันนี้คือแบบ2ดอกนะคะปลายอุบะนะคะปลายอุบะแบบนี้ค่ะ2ดอก แต่ว่าแบบนี้คือ3ดอกเดี๋ยวเราจะลองวางนะคะเพื่อให้ดูว่า ยาวเกินไปไหมแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะยาวจนเกินไปเนาะมันจะแต่ถ้าชอบก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าชอบก็แบบนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เลือกดูเลยค่ะว่า อยากได้แบบไหน ก็คือ2ดอกกับ3ดอก แต่ถ้าชอบไม่ว่ากันนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ถ้า3ดอกแบบนี้ค่ะ มันก็จะยาวนิดนึงนะคะ แต่ถ้า2ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราร้อยอุบะนะคะ ร้อยอุบะ15เส้นค่ะ อย่างที่จะบอกเนาะ ก็จะใช้9ดอก 9ดอกนี้เรานับจากดอกกุหลาบขึ้นไปนะคะ ตรงปลายนี้เราไม่ได้นับเนาะ ก็คือต้องเพิ่มดอก เพิ่มจำนวนดอกเข้าไปเองนะคะ ก็คือ9ดอกนี้เหมือน9ดอกคืออย่างนี้ค่ะ เวลานับก็คือนับจาก เนี่ยค่ะ จาก กุหลาบขึ้นไปค่ะ เป็น9ดอก นะคะ 9ดอก1เส้น 7ดอก5เส้น 5ดอก9เส้น ทั้งหมด15เส้นค่ะ โอเค เราเริ่มทำกันเลยค่ะ 15เส้นนะคะ พอเราร้อยปลายนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เนาะ ร้อยปลายแบบนี้นะคะ อันนี้คือ3เส้นมัน จะยาวไปนะคะ มันจะยาวไป เราก็จะใช้ปลายผู้ปลายอุบะนะคะ แค่2เส้นก็พอแบบนี้นะคะ 2เส้นก็พอแบบนี้ค่ะ อันนี้คือพอเราร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ก็ร้อยดอกกุหลาบเข้าไปเนาะ แล้วก็ อันนี้คือ9ดอกค่ะ เรานับแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ9ดอก1เส้นนะคะ แล้วก็7ดอก5เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนาะ อันนี้คือ9ดอกนะ 1เส้น แล้วก็7ดอก 1 2 3 4 5 6 7 7ดอกนี้อีก7ดอกนี้5เส้นนะคะ 5เส้น แล้วก็5ดอก9เส้นนะคะ ร้อยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะ จนครบนะคะ ใช้เข็ม เราจะใช้เข็มเย็บผ้าเบอร์ใหญ่นิดนึงนะคะ หรือถ้าถนัดเป็นเข็มร้อยมาลัยก็ไม่ว่ากันนะคะ ได้หมดค่ะ แล้วแต่ถนัดนะคะ แบบนี้นะคะ ร้อยอุบะแบบนี้นะคะ ใส่ปลายดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ เพิ่มรายละเอียดนิดนึงนะคะ เพิ่มรายละเอียดของตัวอุบะนะคะ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ ร้อยไปเรื่อยๆค่ะ ทั้งหมดใช้15เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น7ดอกนะ 7ดอกเราใช้อยู่5เส้นค่ะ เพื่อที่จะให้จับให้เขาเป็นผู้นะคะ เป็นผู้เนาะ แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ร้อยไปเรื่อยๆจนครบนะคะ จนครบ15เส้นค่ะ อันนี้นะคะเราก็ได้อุบะนะคะใกล้จะครบแล้วค่ะ แบบนี้นะคะร้อยปลายใส่ปลายอยู่2ดอกนะคะปลายกุหลาบแบบนี้นะคะแล้วก็ร้อยขึ้นไปนะคะ ร้อยขึ้นไปอย่างที่เจ๊บอกตะกี้เนาะ ก็คือใช้9ดอกนะคะ1เส้นเนาะนะคะ7ดอก7ดอกอยู่5เส้นนะคะแล้วก็5ดอกอยู่9เส้นค่ะ ทั้งหมดใช้15เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะได้ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราได้ครบแล้วนะคะเราจะทำการมัด รวมเข้า กับตัวพวงค่ะ เราจะรวมมัดเข้ากับตัวพวงนะคะ เหลืออีก2เส้นก็เสร็จแล้วค่ะ เราได้ตัวของอุบะนะคะครบทั้ง15เส้นแล้วค่ะโดยการตอนแรกนะคะให้จับเนาะให้จับ เส้น9ก่อนเป็นหลักนะคะจับเส้น9เป็นหลักเป็นแกนหลักนะคะแล้วก็จับเส้น5เส้น7ค่ะเส้น7ดอกนะคะ เอามารวมกับ9นะคะต่อไปก็คือจะจับ เส้น5เส้น5ดอกค่ะรวมค่ะ รวมมัดรวมนะคะโดยที่เอาล้อม เอาให้มัดรวมล้อมกับตัวของตัวแกนหลักนะคะตัวแกนหลักเนาะ แบบนี้นะคะ จับนะคะจับแล้วก็ดูระดับค่ะดูระดับนะคะ เช็คดูระดับนะคะให้โดยที่เราจะดูตัวปลายของดอกเป็นหลักนะคะ ตัวปลายของดอกเป็นหลัก หมายถึงตรงนี้นะคะ โทษค่ะไม่ใช่ปลายเนาะตรงเส้นต้นดอกสุดท้ายอะค่ะ ให้เป็นหลักแบบนี้นะคะเพราะว่าเราตัดค่อนข้างจะเท่ากันทุกดอกอยู่แล้วนะคะแล้วก็ให้เขาเรียงเป็นพู่ค่ะเป็นอุบะพู่ลงมานะคะ เรียงเป็นอุบะพู่ลงมานะคะ แบบนี้นะคะเรียงเป็นอุบะพู่ลงมาแบบนี้ค่ะ พอมัดนะคะพอมัดแล้วเราจะ รวมค่ะรวบเลยค่ะ พอจับช่อได้แล้วนะคะจับช่อได้แล้วเรา จะมัดนะคะมัดค่อนข้างแน่นนะคะให้แน่นๆไปเลยนะคะ ให้แน่นนิดนึงนะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เช็คดูอีกรอบค่ะเช็คดูความแน่นอีกรอบนึงนะคะมันก็จะเป็นลักษณะของตรงพู่นะคะแบบนี้เนาะไล่ระดับลงไปแบบนี้ ไล่ระดับลงไปแบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็คือ อุบะที่เราทำได้แล้วนะคะมัดค่ะมัดเข้ากับ ตัวพวงค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะมัดให้แน่นๆเลยนะคะจับให้แน่นๆเนาะจับตัวพวงแน่นๆเลยนะคะ ให้เขาอยู่นะคะให้เขาอยู่ ให้มัดให้แน่นให้อยู่กึกเลยค่ะ มัดให้แน่นๆนะคะ ดูล็อกนะคะ ดูล็อกมันจะลงล็อกพอดีค่ะ จะไม่เห็นรอยต่อนะคะ จะไม่เห็นรอยต่อ แต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ จะไม่เห็นนะคะ จะซ่อนปมนะคะ จะซ่อนปมไว้ข้างในเนาะ เราจะไม่เห็นรอยต่อนะคะ เพื่อความละเอียดของงานนะคะ เพื่อความละเอียดของงานนะคะ แบบนี้ค่ะ จะไม่เห็นเลยนะคะ ต่อไปก็คือตัดค่ะ ตัด ได้นะคะ ตัดด้ายออก นะคะ ให้ชิดที่สุดค่ะ ให้ชิดที่สุดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ซ่อนค่ะ ซ่อนปมนะคะ ซ่อนด้ายเนาะ ซ่อนด้ายเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้ค่อยๆนะคะ ใจเย็นนิดนึงนะคะ ทำด้วยความทนุถนอมนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ตัวของ พวงนะคะ ตัวของพวงแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ตัวของข้อประกรณ์แบบนี้ค่ะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้พวงพร้อมกับอุบะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ วางค่ะ วางช่อเอื้องนะคะ กับพวงตัวพวงได้เลยค่ะ โดยที่เราจะใช้เส้นด้ายนะคะ ล็อกซ้ายล็อกขวานะคะ ล็อกค่ะมัดเลยค่ะ ทำการมัดนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เราจะมัดนะคะ ให้แน่นนะคะ ให้แน่น โดยที่ใช้ด้ายร้อยมาลัยเนี่ยแหละค่ะ แบบนี้นะคะ ล็อกค่ะ ล็อกให้แน่นเลย มัดให้แน่นนะคะ จับให้แน่นค่ะ ดูล็อกนะคะ ดูล็อกของตัวพวงอะค่ะ มันจะลงล็อกของมันนะคะ แต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ค่ะ ตรงนี้ลงล็อกแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็มัดค่ะ มัดให้แน่นนะคะ เราจะล็อกอยู่3จุดนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางค่ะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะคะ วิธีการล็อกช่อเอื้องกับพวงมาลัยนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นการล็อกนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ จับนะคะ จับล็อกแบบนี้นะคะ ใช้ด้ายมัดนะคะ ให้แน่นนะคะ ให้แน่นนิดนึง อาจจะพลิกด้านนะคะ เพื่อให้เราเห็นถึงตัวเส้นด้ายนะคะ ให้ลงล็อกแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พอลงแล้วก็คือมัดได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นการล็อกตรงกลางนะคะตรงกลางพวงจับเหมือนเดิมค่ะ จับเหมือนเดิมนะคะค่อยๆจับนะคะแต่ว่าต้องมัดให้แน่นๆนะคะ อันนี้ล็อกตรงกลางนะคะจับสอดด้ายเข้าไปค่ะ สอดด้ายเข้าไปนะคะดูล็อกนะคะดูให้ลงล็อกค่ะ ดูให้ลงล็อกนะคะ แบบนี้นะคะอ่ะพอเราได้เสร็จ เราสอดด้ายเสร็จแล้วนะคะ เราสอดด้ายเสร็จแล้วนะคะ ก็มัดค่ะ มัดให้แน่นๆนะคะทำการมัดนะคะ มันจะลงล็อกพอดีค่ะ จะลงล็อกของตัวพวงพอดีค่ะ แบบนี้นะคะ ลงให้แน่นๆเลยค่ะ เราก็ทำการเก็บรายละเอียดค่ะโดยการตัดปลาย ของด้ายนะคะที่เราทำอุบะตะกี้นะคะแล้วก็จัดทรงค่ะ จัดทรงของตัว ช่อเอื้องนะคะ ตัดทรงนะคะจัดทรงให้พอดีกับตัวพวงค่ะ อันนี้เราจะทำการเก็บรายละเอียดนะคะทุกขั้นตอนค่ะ เก็บรายละเอียดทุกส่วนนะคะ เล็มด้ายค่ะเล็มปลายของด้าย ที่เราทำอุบะตะกี้นะคะ เช็ครายละเอียดนะคะเช็ครายละเอียดนะคะของพวงแล้วก็จัดช่อเอื้องค่ะว่าซ้ายขวาเท่ากันหรือยังนะคะ ซ้ายขวาเท่ากันหรือยังนะคะ เรามัดค่อนข้างแน่นมากนะคะให้อยู่กึกนะคะอยู่กึกเลยแล้วก็แน่นมากๆนะคะ จัดช่อเอื้องนะคะ ให้ดูค่ะเช็คความเรียบร้อยอีกทีนะคะว่า อยู่ในระดับ สมดุลกันไหมนะคะสองด้านนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเอาพวงค่ะที่เราได้เสร็จเรียบร้อยนะคะสวยงามเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะจัดเข้าในกล่องค่ะในกล่องกระดาษสานะคะบุรองด้วยผ้านะคะเสริมข้างล่างนะคะเสริมข้างล่างผ้าเนี่ยจะเป็นตัวโฟมนะคะตัวโฟมยกระดับขึ้นมานะคะแล้วก็บุด้วยผ้าค่ะ บุด้วยผ้านะคะตัวกล่องเป็นกระดาษสานะคะลายสกรีนสีทองแบบนี้เป็นรูปใบโพธิ์นะคะแบบนี้นะคะตัวฝาจะหุ้มด้วยฟองน้ำค่ะเพื่อเพิ่มมิตินะคะเพิ่มมิติของกล่องแบบนี้นะคะเพิ่มมิติของกล่องให้ตัวนูนแบบนี้เป็นนูนแบบนี้นะคะ เป็นกล่องที่ใช้บรรจุ พวงมาลัยก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าค่ะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวพวงนะคะจัดอยู่ในกล่องค่ะ เอาวางในกล่องนะคะจัดวางในกล่องค่ะ แบบนี้นะคะ จัดวางในกล่องค่ะ จัดวางในกล่องแบบนี้นะคะจัดอุบะนะคะให้เรียบร้อยค่ะ จัดอุบะให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ แบบนี้ค่ะ จัดวางอุบะนะคะ เพื่อไม่ให้เขา เบียดกันจนเกินไปนะคะ อันนี้คือจะพอดีเลยค่ะ พวงแบบนี้พอดีมากนะคะ กับตัวกล่องนะคะ กับตัวกล่องนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ พวงมาลัย เดี๋ยวเราลองปิดกล่องดูนะคะ ปิดกล่องก็จะพอดีกันเลยค่ะ พอดีมากนะคะ เป๊ะมากแบบกล่องแบบนี้นะคะ เปิดออกมาก็คือแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ ตัวพวงมาลัย พวงมาลัยกระดาษสานะคะ พวงมาลัยดอกมะลิกระดาษสาค่ะ สวยงาม คงทน คุ้มค่า และคู่ควรค่ะ และคู่ควรนะคะ อันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พวงมาลัยข้อพระกรใหญ่ นะคะ ข้อพระกรใหญ่ ดอกมะลิหอมกระดาษสาค่ะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ลองทำกันดูค่ะ พวงมาลัยดอกมะลิหอมกระดาษสาเป็นข้อพระกรใหญ่ค่ะ รัดข้อด้านบนนะคะ ตกแต่งช่อเอื้องสีแดงแบบนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ